สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Career Growth Podcast Podcast เพื่อการเติบโตในโลกการทำงาน วันนี้อยู่กับผมเพชรศิรวิทย์สิงหาพลทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกคนเนี่ยก็คงจะไม่มีใครไม่คุ้นชื่อกับ Line นะครับผมแอปพลิเคชันติดต่อสื่อสารที่เราน่าจะใช้งานกันในชีวิตประจำวันกันเลย แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วครับ เราน่าจะรู้กันว่า Line เนี่ยก็ยังมี Product อื่นๆอีกมากมายนะครับ นอกจากแชทแอปแล้วเขาก็ยังมีทั้ง Line TV Payment Platform ไปจนกระทั่งDelivery Platform อย่าง Line Man ในวันนี้ครับเราได้มีโอกาสอยู่กับคุณพิเชษฐ์ ฤกษ์ปรีชาหรือพี่อ๋องครับผม CEO ของบริษัท Line ประเทศไทย ที่จะมาตอบคำถามว่าคนทำงานแบบไหนครับที่องค์กรของ Line เนี่ยให้ความสนใจ อะไรคือทักษะที่บริษัทเขามองหา อะไรจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้คนทำงานเติบโตได้ และคนที่ต้องการเติบโตครับควรทำอย่างไร สวัสดีครับพี่อ๋อง
สวัสดีครับคุณเพชร สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ชื่อเต็มชื่อพิเชษฐ์ ฤกษ์ปรีชานะครับ เป็น Chief Executive Officer บริษัทไลน์ประเทศไทย ประวัติคร่าวๆการทำงานนะครับ ก็เริ่มจากการเรียนจบมาแล้วก็ไปอยู่ NGO ทำเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อม เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ยเป็นคนสนใจเทคโนโลยีตั้งแต่ตอน 20 กว่าปีที่แล้วละ ก่อนปี 2000 เนี่ยก็ได้มีโอกาสเข้าไปทำงานกับบริษัท telco สมัยนั้นคือบริษัท Orange นะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นบริษัท True Move ซึ่ง 20 ปีแล้วนั่นคือ tech ทำงานอยู่ที่นั่นอยู่น่าจะประมาณ 3 ปีกว่าๆเกือบ4 ปี แล้วก็ เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของงาน นโยบายของหน่วยงานภาครัฐ แต่ช่วงนั้นเนี่ยทำหลายอย่างมาก Project Management จนไปถึงทำทีมฟุตบอล ความรู้ที่ได้จากการทำ Public Policy เนี่ยก็ได้ไปทำงานกับบริษัทเทคโนโลยีต่างชาติอีกเจ้าหนึ่งทำอยู่ประมาณ 4 ปีได้ แล้วก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับไลน์ประเทศไทย ตำแหน่งที่เริ่มตอนนั้นก็คือ Head of Public Policy เมื่อปีที่แล้วครับก็ได้รับโปรโมทมาให้รับตำแหน่งนี้ก็ 1 ปีกว่าๆและเป็น 1 ปีกว่าๆที่ท้าทายแล้วก็สนุกสนุกมากๆ
สำหรับพี่อ๋องเนี่ยพี่อ๋องมองว่าอะไรคือทักษะที่เป็นตัวช่วยขับเคลื่อนหรือว่าผลักดันพี่อ๋องให้สามารถไต่ระดับตัวเองขึ้นมาจนถึงขั้นวันที่ตัวเองได้เป็น CEO ครับ
ผมว่าอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือว่าผมไม่ค่อยปฏิเสธโอกาส พื้นฐานผมเป็นวิศวกรโยธาไม่ใช่ computing science นะครับไม่ว่าโยนโจทย์อะไรมาผมจะรับมาหมด แล้วก็มาทำถูกทำผิดบ้างนั่นคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ เราก็ต้องมองให้ได้ว่าในการที่เราทำงานตรงนี้เนี่ยเอาคำต้องการคืออะไร โอกาสสำหรับเราคืออะไร แล้วก็ เอาจริงๆ ไม่รู้อนาคตข้างหน้ามันจะมี opportunity อื่นมาอีกหรือเปล่า แต่ว่าประเด็นของผมก็คือว่า ต้องอย่าไปคิดว่าเราจบวิศวกรเราต้องทำเรื่องนี้ หลายๆคนในบริษัทไลน์ประเทศไทยทุกวันนี้เนี่ยไม่ได้ทำงานตรงกับที่เขาจบมาสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมเชื่อว่าการเรียนรู้เนี่ยในระดับปริญญาตรีเนี่ยมันเตรียมเราแค่ว่าสอนเราให้ทำงานยังไง ด้วยเทคโนโลยีเนี่ยเราจะสามารถ ใช้เทคโนโลยีได้ในการหาข้อมูลมาช่วยเราในการทำงานผมว่าหลักๆคืออยู่ประมาณแค่นี้
โอ้งั้นในฐานะคนที่จบวิศวกรโยธามาเนี่ยนี่หมายความว่าพี่อ๋องเนี่ยต้องก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเองมากเลยนะในการที่จะเข้ามารับตำแหน่งงานต่างๆ ยากไหมในการออกจาก comfort zone แบบนั้น
คือจริงๆผมมาชอบเทคโนโลยีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ตอนที่สมัยเรียนม.4 ม.5 เมื่อก่อนเนี่ยก็จะได้ เรียนการเขียนโปรแกรมนิดๆหน่อยๆ ซึ่งตอนนั้นชอบ แต่เหมือนถ้าย้อนไป 20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยผมเข้ามหาวิทยาลัยปี 1990 ประมาณ 30 ปีที่แล้วเนี่ยอาชีพที่มั่นคงคือวิศวกร ผมคิดว่าหลายๆคนก็ตกอยู่ในสถานะเดียวกับผมก็คือว่าที่บ้านเนี่ยอยากจะให้เรียนในอาชีพที่มั่นคง ก็มันไม่ผิดนะครับ เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าอนาคตคือจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง ผมจบมาในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งพอดี ปีน่าจะประมาณ 9 96 97 98 ประมาณนี้ครับ ตอนนั้นหางานยากมากๆ แล้วก็งานก่อสร้างนี่ต้องยอมรับว่าเป็นศูนย์ ผมก็เลยต้องไปอยู่ NGO ซึ่ง NGO ตอนนั้นก็ได้โอกาสที่จะเข้าไปทำ ตอนพื้นฐานเลยนะครับ ที่ผมแบบมีทักษะในเรื่องของ project management แล้วก็โดนหล่อหลอมมาเรื่องของสิ่งแวดล้อม ถามว่า out of comfort zone ไหมผมคิดว่าไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าโอกาสมันจะมาหลากหลายรูปแบบ มันขึ้นอยู่ว่าเราจะ take opportunity ได้ยังไง
แต่พื้นฐานอย่างหนึ่งก็คือตัวพี่อ๋องเองเนี่ยก็มี passion เกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ชอบเทคโนโลยีอยู่แล้วครับ ลองเสียตังค์ไปกับเทคโนโลยีเยอะมาก <laughs> สมาร์ทโฟนเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วนะครับ แต่คนไม่ค่อยรู้ มันเป็น right product แต่ wrong timing ด้วยอินเทอร์เน็ต speed สมัยนั้นเนี่ย จะใช้อะไรได้เนี่ยคือเหมือนว่าเปิดอีเมลเนี่ยคือเปิดทิ้งเอาไว้ลงไปทานข้าวกลับขึ้นมาถึงจะอ่านอีเมลได้ ก็ได้มีโอกาสเล่นไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะว่าเล่นของบริษัท แต่ส่วนตัวเองเนี่ยชอบมากผมใช้ตั้งแต่แบบ XDA O2 รุ่นเมื่อก่อนมันแพงมากเมื่อเทียบกับประมาณว่าเก็บเงินเดือนเป็นเดือนเดือนนะครับกว่าจะไปซื้อได้เครื่องหนึ่งก็ชอบแล้วก็เก็บมาผมยังคิดว่าน่าจะยังอยู่ที่บ้านด้วยเพราะแบบเหมือนอะไรที่เราแบบอยากได้มาก พอเลิกใช้ตอนนี้ไม่มีมูลค่าอะไรแล้วแต่ก็ยังเก็บอยู่
พอพี่อ๋องพูดมาแบบนี้ผมเห็นความมี passion ในเรื่องของเทคโนโลยีครับผมความเป็น tech savvy แล้วก็พูดถึงการเป็น risk taker นะเป็นคนที่รับโอกาสต่างๆ แล้วก็สุดท้ายก็คือความเป็นเหมือนว่า innovator หรือคนสร้างนวัตกรรมเนี่ยซึ่ง 4 อย่างที่ผมพูดมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ LINE เคยบอกเอาไว้ ว่าเป็นองค์ประกอบที่เขาเนี่ยอยากได้จากคนทำงานครับผม innovation risk taking passion แล้วก็ tech savvy ทั้ง 4 อย่างที่ว่ามาเนี่ยครับผมมันสำคัญกับคนทำงานยังไงบ้างล่ะครับ
สำหรับเราเนี่ยเรามองว่า innovation เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะเราอยู่บน tech industry ที่ innovative เป็นเรื่องที่สำคัญ เมื่อกี้ทางคุณเพชรได้พูดถึง Line Man Line Man มันเกิดมาจากไอเดีย ไอเดียว่าเราจะเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยแก้ pain point ของ user ได้ยังไง หลักๆนะครับถ้าเกิดเอาสั้นๆ ก็คือว่าเรามองว่าประเทศไทยโดยเฉพาะกรุงเทพเป็นเมืองของอาหาร Food Delivery เนี่ยสมัยนั้นนะครับสมัยตอนที่เราเริ่ม Line Man เนี่ยจะไปเน้นที่ร้านอาหาร แต่อาหารอร่อยๆมันอยู่ข้างถนน Line Man เป็นเจ้าแรกที่ทำเรื่องตรงนั้น ฉะนั้นเราก็หาเอาเทคโนโลยีแล้วก็ innovative thinking มาช่วยทำผลิตภัณฑ์เพื่อตอบโจทย์ อันนี้เนี่ยนี่คือเราเห็น innovation เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เพราะว่า as a tech company เนี่ยถ้าเกิด เราไม่มี innovation เราแย่ละ พนักงานเรามี tech มีความเป็น tech savvy อยู่แล้ว การที่จะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะใช้ อันนี้ในการประชุมเราไม่ต้องไปสอนเขาแล้วเหมือนโยนไปปุ๊บเดี๋ยวเขาจะหาวิธีของเขาเอง การทำงานกับเราเนี่ยคนต้องเป็น problem solver คนต้องหาข้อมูลเป็นและหลายๆคำตอบมันก็อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับวิธีเข้าใจเนื้อหาพวกนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีพื้นฐานของเป็นคนชอบเทคโนโลยีมีความเป็น tech savvy แล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ digest หรือว่าย่อยข้อมูลพวกนั้นได้ค่อนข้างเร็วและทำความเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นอันนี้สำคัญมากๆเพราะว่าเราอยู่ในองค์กรที่เคลื่อนไหวค่อนข้างเร็วเพราะว่าคู่แข่งทางการค้าของเราก็เคลื่อนไหวเร็วมากแล้วก็ใหญ่มากด้วยเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยิ่งเร็วกว่า
งั้นสิ่งที่พี่อ๋องยกมาเนี่ยไอองค์ประกอบทั้ง4อย่างที่ผมว่ามา innovation risk taking passion tech savvy เนี่ยที่จริงแล้วมันเป็นเหมือนกับมาตรฐานที่คนทำงานยุคใหม่มันควรมี แต่ว่านอกจากองค์ประกอบเหล่านี้ครับผมพี่อ๋องคิดว่ามีสิ่งไหนอีกบ้างครับที่คนทำงานยุคใหม่เนาะจำเป็นที่จะต้องมี
ผมว่า คงพูดแทนบริษัทอื่นไม่ได้ แต่ผมเห็นด้วยคุณเพชรเลยนะ สิ่งที่ผมพูดมา innovation tech savvy passion เนี่ยมันเหมือนมันต้องมี ส่วนตัวผมยังคิดว่าเราคงยังหาคนที่มี open mindset open mindset ในที่นี้คือว่ามันต้องเปิดรับแล้วก็มองเห็นอุปสรรคเป็นโอกาส อย่างที่เราเห็นชัดเจนในช่วงของโควิดนะครับ หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผมเจอช่วงโควิดเหมือนกันคือว่า ผมเห็นหลาย ๆ คนที่รอว่าเออเดี๋ยวโควิดก็หมดไปแล้วเรากลับไปทำเหมือนเดิม แล้วผมก็เห็นหลาย ๆ คนที่มองว่าเฮ้ยมันกำลังจะเปลี่ยนแล้วเขา adapt แล้วก็ใช้เทคโนโลยีใหม่ ๆ อันนี้ไม่ได้พูดถึงพนักงานเรานะครับ คนที่เรียกว่าทำมาค้าขายเขา adapt เทคโนโลยีใหม่ ๆ ในการช่วยให้เขาค้าขายได้มากขึ้น พอเขาได้ลองแล้วปุ๊บเขาเห็นมันได้ผลปุ๊บแล้วเขาชอบมันละ อันนี้เนี่ยผมเห็นเยอะมากคือคนเนี่ย เริ่มใช้ช่องออนไลน์เป็นการขายของมากยิ่งขึ้น ใครจะไปคิดนะว่าต้นไม้จะขายกันออนไลน์ สิ่งที่ขนส่งลำบากมากนะครับ แต่เห็นไหมครับพอมันเกิดโอกาสมันเกิดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่ปลูกต้นไม้ขาย บางคนถ้าสามารถใช้เทคโนโลยีเขาจะเป็นผู้ขายตรง แต่สำหรับบางคนที่ใช้เทคโนโลยียังไม่เป็นก็ยังเป็นคนปลูกต้นไม้ต่อไป แต่สำหรับคนที่ใช้เทคโนโลยีเป็นปลูกต้นไม้ไม่เป็น แต่สามารถสร้างเงินได้ เพราะเขารู้ว่าเขาจะไปหาลูกค้าที่ไหน อะไรเงี้ยผมคิดว่าเริ่มเห็นพวกนี้ขึ้นมาเยอะมาก
ความมี Open Mindset เนี่ยมันก็ช่วยให้คนทำงานเนี่ยสามารถมองเห็น opportunity ใหม่ ๆ ได้ง่ายขึ้นเนาะแต่ว่าในเรื่องของการรับสมัครงานต่างๆครับผมอันนี้เราคุยเรื่องขององค์ประกอบของคนทำงานที่ไลน์ต้องการอยู่แล้ว ผมเลยอยากรู้ครับว่าเวลาไลน์คัดเลือกผู้สมัครงานนะครับผมไลน์มองหาอะไรจากเขาแล้วก็อะไรเป็นอย่างแรก ๆ ที่มันจะขึ้นมาในใจไลน์ว่าเอ้ยอยากให้พนักงานคนหนึ่งต้องมี
จริงๆ ทุกๆ คนหรือทุกๆ position ที่เราต้อง fill เนี่ยเราดูเรื่อง competency ก่อน ผมอาจพูดกันแล้วมันอาจจะย้อนแย้งกันนิดนึงนะครับ แต่ว่าหลักๆ เลยก็คือว่าบาง job description เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นสายอาชีพยกตัวอย่างเช่น สมมติผมจะหา engineer มาทำ coding อย่างน้อยมันก็ต้องดูจากคนที่จบสาย computing science ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ เขาเรียกว่า competency เนี่ยมันก็ต้องตรงกับ job description ก่อน แต่ไม่ได้หมายความว่าคนไม่จบ engineer แต่ทำ coding เป็นจะไม่ได้งานนี้ นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเรื่องของ competency ต้องตรงกับ job description อย่างที่สองที่เราดูก็คือเรื่องของ skill set skill set เนี่ยก็คือว่าง่ายๆ อาจจะไม่ได้จบทางนี้แต่ทำเป็น นะครับ skill set ที่ 2 ที่เราจะต้องมีก็คือเรื่องของภาษา เราอยู่ในบริษัทที่มันต้องเรียนตามตรงว่าใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางในการสื่อสาร แต่เราก็มีน้องๆหลาย ๆ คนพูดได้ 2-3 ภาษานะครับ ไทยพื้นฐานอยู่แล้วสำหรับรายประเทศไทย เรามีชาวต่างชาติทำงานด้วยภาษาอังกฤษ หลาย ๆ คนพูดเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นได้ นะครับ หลาย ๆ คนพูดได้ 3-4 ภาษาเลยด้วยซ้ำซึ่ง มันก็เป็นเรื่องปกติสำหรับคนรุ่นใหม่ รุ่นผมเนี่ยพูดได้ 2 ภาษาถือว่าดีละ สำหรับคนสมัยนี้ 2 ภาษาเหมือนจะกลายจะเป็นตัวพื้นฐานไปละ ผมคิดว่าอนาคตใกล้เนี่ย3 4 5 ภาษาเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกนี่แล้วก็อย่างสุดท้ายอย่างที่ผมคือว่ามันก็ต้อง tech savvy แหละ การใช้เทคโนโลยีเราใช้ทุก ๆ อย่างในการทำงานของเราคือ ไม่ใช่แค่เปิดอีเมลเป็นแล้วจะทำงานกับเราได้ เราจองห้องประชุมเราก็ใช้เทคโนโลยีตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนใหม่กับตรงนี้มากๆเนี่ย learning curve ก็จะนาน เราก็มีนะครับบางเคสมาอยู่กับเราแป๊บเดียวรู้สึกว่ามันไม่ใช่ เหมือนกับมันไม่ใช่วิธีการทำงานที่คุ้นเคยแล้วเขาก็เลือกที่จะไม่อยู่กับเรา อันนั้นเราก็มันก็เกิดขึ้นบ่อยๆ แล้วผมคิดว่าเราก็ไม่ใช่บริษัทเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยสามอย่างแรกเลยที่ต้องหานะครับในเวลาผมดู ถามว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยผมคงดูในลักษณะที่เรียกว่าเขาจะฟิตกับเราได้ไหม mindset เป็นเรื่องที่สำคัญ ความสามารถในการปรับเปลี่ยนตัวเอง adaptability เนี่ยผมว่าก็สำคัญ ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณจะเข้ามาบริษัทเรา แล้วก็ทำงานเดียวแบบเดิมตลอดไปเนี่ย คุณมาผิดบริษัทละ เพราะถ้าเกิดผมผลักดันองค์กรไปถูกวิธีงานคุณต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ พอคุณเปลี่ยนไปเรื่อยปุ๊บก็จะเริ่มมี passion ในการ challenge ตัวเองเรื่อยๆ แล้วก็หวังว่าไอ้ประโยคว่าหมดไฟในการทำงานเนี่ยผมจะไม่ได้ยินบ่อยๆนะผมยังได้ยินอยู่นะครับแบบเฮ้ยพี่ผมไม่ไหวแล้วคือหน้าที่ผมคือต้องให้มันน่าทำอ่ะต้องให้มันสนุกอะมัน
พอคนรับมือกับความเปลี่ยนแปลงหลายคนจะเจอเนาะเรื่องของ burnout
ใช่ครับใช่ใช่
ว่าแบบเอ้ยฉันเคยคุ้นกับสิ่งหนึ่งมาแล้วฉันไปทำอีกอย่างหนึ่งปกติเราไลน์รับมือกับเรื่องนี้กันยังไงล่ะครับ
เราก็ยังหาวิธีที่ถูกต้องอยู่ครับก็คือผมเองก็เรียนรู้กันไป HR เองเราก็เรียนรู้กันไปเพราะว่า generation millennial เนี่ยซึ่งอายุเฉลี่ยของเราเนี่ยประมาณ 30 คน generation พวกนี้ให้เขาทำอะไรนานๆ แล้วเขาก็จะเบื่อผมจริงๆ ผมยังเสียดายผมยังเสียน้องๆ หลายๆ คนไปนะเพราะรู้สึกว่าเขารู้หมดแล้วในบริษัทนี้แล้วเขาก็ไป แล้วเขาก็บอกว่าเขา burn out แล้วเขาอยากไปเรียนรู้สิ่งใหม่ ต้องการ challenge ใหม่ๆ แล้วก็พยายาม convince เขาว่า เฮ้ยบริษัทเรามันก็เอาจริงๆ มันก็อยู่ในหนึ่ง innovative บริษัทมากที่สุดในประเทศไทยแล้วนะ แล้วเราก็ยังมีเปลี่ยนไปเรื่อยๆคือหลายๆ คนลืมไปว่า LINE เนี่ยมัน9ขวบเอง ซึ่งถือว่ามันโตเร็วมาก เพราะฉะนั้นมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ได้อยู่เสมอ แล้วก็ผมจะพยายามแนะนำเขาว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณหมดไฟตรงนี้คุณลองดู department อื่นไหม product อื่นไหม หลายคนก็กระโดดนะครับ ดูจากตรงนี้ไปอยู่ LINE MAN มาอยู่ LINE Today อะไรอย่างเงี้ย
ความกระโดดไปกระโดดมาของคนทำงานจาก department หนึ่งไปสู่อีก department หนึ่งอย่างเงี้ยครับผมในการปรับตัวข้ามสายงานแบบนี้มีคำแนะนำอะไรให้กับคนทำงานไหมครับ
ผมแนะนำให้เขาทำนะครับ ไม่ได้ข้าม department ด้วยข้ามประเทศกันก็มี อย่างที่ทราบมาไลน์เรามีออฟฟิศ headquarter อยู่ที่ญี่ปุ่น แต่เราก็มี อยู่ที่เกาหลีด้วย มีอยู่ที่ไต้หวันอินโดนีเซียด้วยประเทศไทยด้วยจริงๆ ใน Southeast Asia มีหลายประเทศแต่ว่า อาจจะยังไม่ได้ตั้งออฟฟิศเป็นเรื่องเป็นราว โอกาสในการทำงานมีนะครับ แล้วแบบมีบางคนอยู่ญี่ปุ่นมานานแล้ว ตอนนี้กลับมาอยู่ที่ไลน์ประเทศไทย ก็มีได้คือเรามี mobility ให้เขาได้
พอผมฟังพี่อ๋องมาเนาะรู้สึกว่าไลน์เนี่ยมีเรื่องของการเติบโตที่ค่อนข้างรวดเร็วกันระดับหนึ่งเลย ผมอยากจะรู้อย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดพนักงานเขามีความพร้อมอะครับพนักงานจะเติบโตได้เร็วแค่ไหนแล้วครับ
ผมว่าเราไม่ได้limit ที่อายุอันนี้ชัดเจน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่มี capability ได้เนี่ย ผมเชื่อว่ามันพิสูจน์ได้ด้วยเนื้องาน เนื้องานเก่งอย่างที่ผมบอก mindset ต้องได้ เพราะว่าการที่จะเติบโตได้ในองค์กรเนี่ยโดยเฉพาะในแนวดิ่งเนี่ยผมเชื่อว่าในเรื่องของ EQ ก็เป็นตัวสำคัญเหมือนกันอย่างที่ผมจะพูดคำตอบสั้นๆคือว่า อายุไม่ใช่เกณฑ์ที่เราใช้ตัดสินคน น่าจะเป็นเนื้องานแล้วผมเนี่ยแค่คุณเพชรถามมาเนี่ยผมนึกได้4-5 คนแล้วที่เรียกว่า อายุเท่านี้อยู่ใน position ที่ค่อนข้างสูง พวกผมเนี่ยในฐานะเป็น management เนี่ย ก็ต้องพยายามทำงานทำให้ดีที่สุดเพื่อให้เขาไม่ไปไหน เพราะพวกนี้เนี่ยเราก็ invest ไปในตัวเขาเยอะมาก ในเรื่องของการทำงานให้โอกาสเขาในการที่พิสูจน์ตัวเองเนี่ย จริง ๆ แล้วนี่คือ investment cost ที่สูงมาก แต่พวกนี้เนี่ยเราก็มีเรื่องของเขาเรียกว่า career consultant นะครับในเรื่องของ career path ตรงนี้ไปเนี่ยเพื่อให้เขาเห็นชัดเจนว่าเขาอาจจะสูงแล้วในไลน์ประเทศไทยแต่จริงๆไลน์ global เขายังมีทางเดินอีกค่อนข้างไกล คือจริง ๆ คนที่เราเก่งๆ มอง identify ตัวแล้วปุ๊บเนี่ย หน้าที่พวกผมหลักๆ เลยคือว่าไม่ให้คนพวกนี้ไปไหน เพราะว่าพวกนี้เป็น overachiever ด้วยธรรมชาติของเขาอยู่แล้วล่ะ ถ้าเขาคิดว่าตรงนี้เขาตันเมื่อไหร่ มันจะมี room ให้เขา to grow ในบริษัทอื่นเขาก็จะหาทางของเขาที่จะไป แล้วจริงๆ เขาไม่ต้องหาทางครับ คนก็จะมา approach เอง เพราะพวกนี้ด้วยธรรมชาติแล้วเด่นมากๆอยู่แล้ว
เออไอความเด่นที่ว่าครับ สมมติว่าบางคนเนี่ยเขามีทักษะเนาะเขามี capability อยู่แล้ว แต่ว่าเขาจะทำยังไงให้ตัวเอง outstanding ขึ้นมาหรือว่าสร้างความโดดเด่นได้ยังไง โดยเฉพาะถ้าเกิดบางคนเขาอยู่ในตำแหน่งงานที่อาจจะไม่ได้มีบทบาทมากนัก อาจจะไม่ใช่ senior หรือว่าอยู่ในตำแหน่งที่มีบทบาทมากมายอะไรเงี้ยครับ
อันนี้เนี่ยเป็นจริงๆแล้วเป็นคำถามที่ดีมากและขอบคุณมากที่ถามตรงนี้ ผมว่าของเราเนี่ยเราไม่ค่อยเจอปัญหานั้น เพราะเราเป็นองค์กรที่มันแฟลตมากๆ เมื่อประมาณเกือบเกือบปีที่แล้วเนี่ยผมมีน้องคนหนึ่งเดินเข้ามา เขาทำอยู่ทีม LINE MAN ดูเรื่องแท็กซี่ <laughs> อันนี้แปลกมากเสร็จแล้วเขาก็เดินเข้ามาหาผมบอก พี่หยองขอคุยด้วยหน่อยดิ ผมก็นึกว่าเอาละ มีใครมาดึงตัวไปอีกละ ผมเอามามาเข้ามา แล้วเขาก็เปิดโปรเจกต์ โปรเจกต์นี้ผมไม่สามารถบอกได้นะครับ แต่ว่า เป็นสำหรับผมว่าผมซื้อเลยว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยมันจะตอบโจทย์ผู้ใช้ มันไม่ได้จบที่เขาคิดว่ามันมี opportunity เขาไปรวมกลุ่มกับเพื่อนๆ จาก department อื่นไม่ว่าจะเป็น design engineering รู้สึกว่าจะมีจาก commercial office ด้วย รวมตัวกันทำ demo มาแล้ว ไปคุยกับ potential partner มาแล้ว identify ว่า market value ของตรงนี้มาแล้ว แล้วก็ทำ demo มาให้ดูแล้วด้วย บอกพี่ผมไปทำ hackathon กันเองถามเอาเงินจากไหนก็ไม่รู้ก็ซื้อพิซซ่ามากินกันแล้วก็ทำ hackathon กันเองที่ออฟฟิศทำ demo มาแล้วตัวนึงคือจริงๆเนี่ยมันจะตอบโจทย์ที่คุณเพชรถามผมเมื่อกี้ว่าทำไม senior management จะเห็นตรงนี้ได้นะผมก็เห็นเพราะมันเรามี culture ที่ค่อนข้าง flat open มาก
เมื่อพูดถึงเรื่องของการแบบวาง KPI อะครับผมมันจะมีเรื่องของกลยุทธ์การวาง KPI เนาะที่แบบบางองค์กรเนี่ยเขาอาจจะมองว่าองค์กรจะต้องวาง KPI ไว้สูงไว้ก่อน พนักงานทำได้ไหมว่ากันอีกที กับองค์กรที่เอ้ยวางไว้ระดับหนึ่งและคาดหวังให้พนักงาน over achievement เนี่ยสุดท้ายแล้วพนักงานควรจะรับมือกับ KPI ตัวเองไงควรจะตั้งเป้ากับ KPI ตัวเองไงนี่คือมาตรฐานที่ควรได้หรือเราควรไปให้ได้มากกว่าหรือว่ายังไงครับ
ถามว่ายังไงผมเชื่อว่าทีม lead ของเราทุกคนเนี่ยมีความ realistic หรือเป็นจริงกับเป้าที่ตั้ง แต่ทุกๆคนเนี่ยหวังจริงๆว่าไอ้ overachiever มันจะมา overachiever เนี่ยก็คือคนพวกนั้นที่มันจะเด่นโดดขึ้นมา คนที่มันจะ success แล้วมันจะ shine ขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่โอเคกับของมาตรฐาน ตั้งให้เขาเท่านี้เดี๋ยวดูเหอะเดี๋ยวมันจะพยายามหาวิธีมาแล้วก็จะเป็นคนที่บอกกลับมาตลอดว่าเฮ้ยผมคิดว่าทำวิธีนี้เดี๋ยวพี่หนูว่าทำวิธีนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะ แล้วมันจะเป็นคนที่บอกเวลาคุยเรื่องงานนี่จะเห็นรู้เลยว่ามัน switch on มาก ถามอะไรเปิดคอมพิวเตอร์มาเจอหมดคนพวกนี้มันจะเด่นอยู่ตลอดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น KPI สำหรับเราอะ are for the normal the standard แต่เราอะ expect ว่า overachiever เดี๋ยวจะโชว์ขึ้นมาเอง
เออมันทำให้ผมนึกถึงอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ job description เขาจะมี standard ของแต่ละคนที่ต่างกันนะบางคนมองว่าเอ้ย job description เป็นสิ่งวางไว้รวมๆ ใครจะให้ฉันทำอะไรก็ได้ บางคนก็มองเลย strict เลย ถ้าเกิดฉันทำเกิน job description ฉันถูกเอาเปรียบ
สำหรับ Line นะครับ แน่นอนผมเข้าใจ บางคนบอกว่าตอนจ้างมา job description คือเท่านี้แต่จริงๆอ่ะผมมาหาคนที่เอาจริงๆ job description มันเอาไว้กรองครับ หลายๆคนที่ successful มากๆ คือไม่สนใจ แม้กระทั่งว่า job description เขียนมาละเอียดแค่ไหน คือ job description คือพื้นฐาน แต่ถ้าเกิดคุณสามารถแบบทำตรง job description พื้นฐานได้ดีเนี่ยแล้วคุณไม่หยุดแค่นั้นเนี่ยแล้วคุณไปทำอย่างอื่นได้เนี่ยผมว่าดีผมยังหาคนที่ทำได้มากกว่า job description แล้วผมเชื่อว่าเอาจริงๆครับ คนที่ประสบความสำเร็จในไลน์ปัจจุบันนี้เนี่ยคือคนที่แบบ cross ข้ามมาทำไม่ใช่ตาม job description เดิมแล้วครับ ข้ามมาแต่ job description เนี่ยมันเป็นเหมือน guideline ว่าใน role ปัจจุบันของเขาเนี่ย ทำอะไรได้บ้าง ต้องทำอะไรบ้าง มีความรับผิดชอบตรงไหนบ้าง ซึ่งแน่นอนเขาก็ต้องตอบโจทย์ตรงนั้น แต่แน่นอนถ้าเกิดเขามีโอกาสแล้วเขาสามารถกระโดดข้ามได้อีกเนี่ย นึกสภาพคนกระโดดข้ามไปข้ามมาแล้วก็ประสบความสำเร็จหมดเนี่ยสักวันหนึ่งคือเขารู้ทั้งบริษัทแล้ว เขารู้ทั้งบริษัทแล้วเขาทำอะไรก็ได้แล้ว
ที่ผ่านมาเราคุยกันเรื่องของทำยังไงให้เติบโตกันไปแล้วเนาะผมอยากจะลองถามความเห็นในมุมมองนี้มากกว่าว่า แล้วพี่อ๋องคิดว่าทุกวันนี้ครับผมสำหรับคนทำงานต่างๆเนี่ยคิดว่ามีอะไรที่เป็นตัวฉุดรั้งเขาไว้เหรอครับให้เขาเติบโตช้า
จริงๆ อยากจะบอกไว้ว่าถ้าเกิดทำงานตาม job description นั่นแหละครับ คุณก็จะเติบโตช้า เพราะว่าคุณก็จะเดินตาม career path ที่บริษัทวางเอาไว้ job description เนี้ยไม่มีใครทำ job description ไว้ 6 เดือนหรอกครับ มันก็อย่างน้อย 2-3 ปี เพราะฉะนั้นคุณทำจำ job description แล้วคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงเร็วภายในปี 2 ปีเนี่ยคุณต้องทำมากกว่านั้น อย่างนี้ผมเล่าให้ฟังผมไม่ได้บอกว่าผมประสบความสำเร็จในการทำงาน นายผมโยนมาให้ผมไป incubate ทีมฟุตบอลผมยังทำเลย แล้วผมก็สนุกกับมันทุกวันนี้เป็นอะไรที่ผม enjoy ที่สุดแล้วทีมนั้นเนี่ยก็ยังแข่งเป็นทีมอาชีพอยู่ในไทยพรีเมียร์ลีกอยู่ ซึ่งภูมิใจมากนะทุกวันนี้ผมก็ยังเชียร์ยังลุ้นว่าเขาจะได้แชมป์เมื่อไหร่ก็ยังไม่ได้สักที11 ปีละเริ่มปี 2009 ผมเชื่อว่า ต้องมองเห็นอยู่เฮ้ยงานโยนมาไม่ใช่บอกเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่งานของฉันเลย บอกเฮ้ยเอาสิ ลุยเลยสนุกดีด้วย แล้วผมคิดว่าอย่างหนึ่งอยากจะอาจจะผมก็จะอาจจะมีน้องๆที่เป็นเรียกว่าคนเริ่มทำงานใหม่ การที่เราได้งานมาจาก job description นอกเหนือ job description เนี่ยอย่าไปคิดว่าคนที่โยนให้งานมาเนี่ยจะมา punish หรือทำโทษเราถ้าเราทำไม่ได้ ต้องถือมองซ้ำว่าผมมีโอกาสที่จะลองทำและผมมีโอกาสที่จะ fail แต่ถ้าเกิดผมไม่ fail ผมจะโดนจำได้ว่ามีอะไรใหม่ๆโยนให้นี่ทำอีก ถ้ามันทำได้ทุกๆอย่าง แต่ถ้าเกิดผม fail บอกอ๋อก็ไม่ใช่งานของมันไง mindset ของคนที่ให้งานจะคิดอย่างนี้นะครับอย่าไปคิดว่าโอ๊ยแบบโยนนอกเหนือ job description มาแล้วพอทำไม่ได้ฉันจะ fail ฉันจะแบบมันคือนอกเหนือ job description คุณ ผมว่าอย่าไปกลัวมันลุยเลยลุยเลยลุยให้เต็มที่ และดีไม่ดีจะเจอสิ่งที่ชอบด้วย
สุดท้ายแล้วครับ อันนี้เป็นคำถามสุดท้ายแล้วก็คือ ในวันนี้เนี่ยพี่อ๋องคิดว่ามีอะไรที่อยากจะฝากไว้สำหรับคนทำงานที่อยากจะเติบโตอีกไหมครับ
ผมในฐานะบริษัทที่เป็นเทคโนโลยีเนี่ยเราเชื่อว่าเทคโนโลยีจะมาเติมเต็มการใช้ชีวิตของคน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าคุณทำวิชาชีพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเทคโนโลยีจะมาเป็นส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิต ในช่วงโควิดผมเห็นหลาย ๆ คนที่บอกว่า wait and see ถ้าถามผมอย่า wait and see ตอนนี้เนี่ยหลาย ๆ บริษัทอาจจะมองหา solution อยู่ในการทำงานหรือการทำธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงไป ถ้าคุณเห็นคุณคิดออกรีบคุยกับหัวหน้าคุณ หรือถ้าเกิดคุณเห็นโอกาสนั้นเนี่ยแล้วมันมี opportunity ทำเองเลยก็ได้ เรื่องที่ 2 ก็คือว่าคุณต้องมองหาโอกาสใหม่ ๆ เสมอ แน่นอนครับมันคงดีมากถ้าคุณเป็นคน innovate ไอเดียใหม่ ๆ นั้นมา แต่มันก็ไม่จำเป็นเสมอไป เพราะว่าไอเดียที่ดีเนี่ย bad execution มันก็จะไม่ไปไหน ถ้าเกิดคุณเห็นไอเดียที่ดี แล้วคนอื่นยังทำได้ไม่ดีเนี่ย ผมเชื่อว่า มัน it's fair game ที่คุณจะเอามาทำต่อและทำได้ดีกว่า ด้วยความรู้ความสามารถของคน บางคนคิดเก่งทำไม่เป็นมีเยอะแยะไป ถ้าคนทำงานรุ่นใหม่ ทำได้เนี่ยผมเชื่อว่าหนึ่งเขาจะเป็นคนที่สร้างมูลค่าให้องค์กรที่เขาอยู่ และอย่างที่สองเนี่ยเขาจะสร้างมูลค่าให้ตัวเขาเอง แล้วก็อย่างที่สามเนี่ยเขาจะเปิดโอกาสให้ตัวเขาเอง ในการที่ออกมาทำอะไรเองด้วยก็ได้ อันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่า ผมว่าโอกาสมีสำหรับทุกๆคนแล้วแน่นอนครับไลน์ก็ยังหาคนที่ มีศักยภาพพวกนี้เนี่ย มีความเป็น tech savvy มี passion มีเป็น self starter แล้วก็เป็นคนที่เป็น problem solver เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วก็ยังหาอย่างต่อเนื่องนะครับ
งั้นสุดท้ายตั้งแต่การเป็นคนที่มีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็น overachiever ครับผมมีความเป็น tech savvy แล้วก็การเป็น self starter ที่เริ่มต้นสิ่งต่างๆด้วยตัวเองเนี่ยทั้งหมดนี้คือแนวคิดมุมมองการเติบโตจากคุณพิเชษฐ์ ฤกษ์ปรีชา หรือพี่อ๋องครับผม CEO บริษัท LINE ประเทศไทยที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ครับ ขอบคุณพี่อ๋องมากเลยครับ
ขอบคุณคุณเพชรขอบคุณรายการและขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ติดตาม Career Growth Podcast Podcast เพื่อการเติบโตในโลกการทำงาน ได้ทุกวันอังคารและวันพฤหัสที่เพจ Facebook Future Trend Channel YouTube Spotify Soundcloud และช่องทางอื่นๆ แล้วมาค้นหา Career Growth ของคุณไปด้วยกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ